นี่คือ gaming สมาร์ทโฟนตัวใหม่นะครับ gaming สมาร์ทโฟน realme Narzo สามสิบ เอ โอ้โห มาพร้อมกับสโลแกนปลดล็อกขุมพลัง ว้าว ปลดล็อกขุมพลังด้วย และมาในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท
ห้าพันบาท
ทุกคนต้องบอกตรงนี้เลยนะทุกคนว่าเราเนี่ยอัดคลิปเกม stream เกมทำคลิปเกี่ยวกับเกมมือทงมือถือเนี่ยเราก็ต้องมีการอัปดงอัปเดตอัปเกรดอุปกรณ์ ก็คืออัปเกรดพวกไอ้มือถือพวกนี้แหละเอามาอัดคลิปมา stream เกมทุกปีอยู่แล้วนะครับเพื่อที่เวลาเล่นเกมหรือว่าอัดคลิปเกมหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมันจะได้เกมไหลรื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่มีกระตงกระตุก และตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนมือถือ และเจ้าตัว gaming สมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยมีอะไรดีบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกัน มาพร้อมกับชิปเซ็ต gaming Helio จี แปดสิบห้า และก็แรมสี่ ROM หกสิบสี่ แหมคะแนน AnTuTu เนี่ยสูงกว่า สองแสน เลยนะเว้ยทุกคน ตัวนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ เพื่อการเล่นเกมแบบลื่นไหลกันเลยทีเดียวตัวนี้เนี่ย พร้อมทั้งแบตเตอรี่ยักษ์ หกพัน แอมป์ทำให้คุณเนี่ยเพลิดเพลินในการใช้งานแบบ non-stop แน่นอน ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ แถมรองรับการชาร์จแบบ reverse charging ด้วยนะเว้ยทุกคน ก็คือการถ่ายแบตเตอรี่เนี่ยไปสู่เครื่องอื่นได้ด้วย ไม่ธรรมดา standby ได้ยาวนานกว่า สี่สิบหก วัน โอ้โหอย่างนานนะหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วแบบ Full Screen นะครับ ด้วยอัตราส่วนที่ ยี่สิบต่อเก้า โอ้โห เล่นเกมนี่ผมบอกเลยนะ จับแบบถนัดมือเนี่ย จับแบบนี้เลย ถนัดมือแน่นอนนะครับ แบบพอดีมือเลยไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินไปเนี่ย ดูสิ เห็นไหมปึ๊บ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 ดีไซน์เส้นทะแยงมุมนำเทรนกว่าใคร มีสองสีนะทุกคน ทั้ง Laser Black และ Laser Blue นะครับ อันนี้เป็น Laser Black เห็นไหมเป็นสีดำ รองรับระบบสแกนนิ้วมืออย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วย กล้องคู่หลัง เอ ไอ นี่ความชัดถึง สิบสาม ล้านพิกเซลกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็กล้องหน้าอีก แปด ล้านพิกเซล นี่ ระบบปฏิบัติการ Realme ยู ไอ Android สิบจุดศูนย์ และยังมีฟีเจอร์อื่นๆด้วยนะครับทุกคน อาทิเช่น Duo Mode Music Share ก็คือการฟังเพลงแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรว่าต่อหูฟังไร้สายนะครับ ได้สองที่สองคนนั่นเองนะครับ ฟังเพลงต่อไร้สายสบายเลย มี Focus Mode มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการปิด เอ่อ ตัว ดี เอ็น ดี นะครับ การแจ้งเตือนการอะไรต่างๆเนี่ย เราก็จะปิดไม่ให้รบกวนได้ด้วย เป็นโหมดที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการปิดการแจ้งเตือนต่างๆ แล้วก็เปิดเพลงคลอคลอได้ด้วย เฮ้ย ดีวะ ไม่มีใครมารบกวนแน่นอน แล้วก็มีระบบป้องกันข้อมูลส่วนตัวนะครับ มี Dark Mode นะครับ ทำให้จอเนี่ยมองเวลากลางคืนได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแหมเดี๋ยวพูดอยู่ต้องนานเนี่ยมันไม่เห็นภาพใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว realmenarzo สามสิบ เอ เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาเราเอามาใช้จริงเวลาเล่นเกมเนี่ยไปดูกันดีกว่ามีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่เวลาเล่นเกมเนี่ยควรเปิดเอาไว้นะครับมันก็จะทำให้เกมเนี่ยลื่นยิ่งขึ้นอีกนะครับโดยการที่เราสไลด์ไปนะครับแล้วไปที่ Game Space นะครับตรงนี้เลยกดเข้าไปปุ๊บนี่ Game Space แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจัดการเกมของฉันก็คือตอนนี้เรามีเกมหนึ่งนะครับก็คือ rov นะครับอันนี้ก็เราให้จัดการไปเกมเดียวนะครับแล้วก็มีการซ่อนไอคอนเกมบนหน้าจอ home นะครับเนี่ยเราก็ซ่อนได้นะครับกดเลยก็ซ่อนได้แล้วก็ผู้ช่วยสำหรับเกมเราก็ติ๊กเอาไว้เลยนะครับนี่ตัวข้างล่างนี่สำคัญมากนะครับทุกคนก็จะมีการบอกนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลือเท่าไหร่เล่นได้กี่ชั่วโมงนะครับความแรงสัญญาณเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการปิดกั้นการแจ้งเตือนปฏิเสธสายปิดกั้นสายและการแจ้งเตือนอนุญาตเรียกเข้าสายยังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เราตั้งค่าเลยตรงนี้ก็จะให้ล็อกความความสว่างอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราอยากจะล็อกเนี่ยเราก็ล็อกเลยนะครับอ่ะนี่ปุ๊บล็อกยังล็อกแล้วแล้วก็มาดูปุ่มนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ได้ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ตรงนี้อันนี้เป็นหมวดสมดุลนะครับถ้าเกิดเราอยากให้กำลังไฟฟ้าเนี่ยต่ำเราก็กดมาเป็นหมวดนี้เป็นการ save พลังงานนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมแบบปุ๊ดปาร์ตเลยเนี่ยเราก็เข้าสู่หมวดการแข่งขันเลย นั่นนะมีเสียงด้วยนะเมื่อกี้นี้ <laughs> เหมือนคนบูทแล้วเราก็ลองเข้าเกมจากตรงนี้เลยนะครับไปปั๊บ You can see โอ้โห เป็นไงคิ้วไหมวิดีโอมีกระตุก ปั๊บ ลองเลยอ่ะอ่ะนี่ลองดูภาพในเกมโอเคนะผมว่าโอเคเลยอ่ะลื่นเลยนะครับดูลื่นอยู่นะครับเนี่ยการเข้ากงเข้าเกมก็ไวเลยนะครับถือว่าไวเลยแหละโหลดไม่ได้ช้ามากเดี๋ยวไปดูตรงตัวละครดีกว่านะทุกคนลองดูตรงตัวละคร ดูตัวละครนะครับ อ่ะลองดูนี่ แอนิเมชัน เฮ้ยก็ได้อยู่นะภาพแบบคมเลยอะนะครับภาพถือว่าคมเลย เนี่ยอืม The begin the will the man the flow มาตัวตัวกลัวกลัวเปล่าฮะตัวตัวกลัวเปล่ามาทีนี้กับคนลองดูสิหนึ่งหนึ่งให้ดูนะครับเอาลองเป็นแวนแล้วกันนะครับหนึ่งหนึ่งอยากจะลองแวน แต่ดูอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเอาจริงเอาจังกับเราแน่นอนเจอใครอ่ะอ๋อเจอไอ้ทอนไอ้สองมาไอ้สองมาลองสิเหยื่อรายแรกมาแล้วทุกคนเนี่ยแม่การจับการอะไรมันพอดีเลยไหมนะครับมันไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินไปมาไหนสักหน่อยสิตัวตัวกลัวกลัวเปล่าอ่ามาดิเอานิ่งเลยนิ่งเลยอ่ะนิ่งเลยโดนนะน่านิ่งเลยโดนนะน่านิ่งเลยโดนนะน่าทำไมถึงกดทอนมาเล่นนะเอานิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วอ่ะนิ่งอีกแล้วเอานิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วนิ่งอีกแล้วไอ้สองนิ่งอีกแล้วไอ้สองนิ่งอีกแล้ว ฮะไอ้สองมาดิสอง ไอ้สองนิ่งอีกแล้วไอ้สองนิ่งอีกแล้ว สองเริ่มนิ่งแล้วเว้ยเอาสองสองสอง ไอ้สองสอง ไอ้สอง ไอ้สองบักสองแตกแล้วเนาะแตกเลยสองมามาสองมาแก้ตัวเร็วเร็วสองมาแก้ตัวหน่อยเร็ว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 เฮ้ยสองไปไหนวะอ๋อสองมาแล้ว สองมาสองมา สองปั๊มแตกแล้วสอง สองจะตายอีกแล้วสองอันตีไปไหนสองไอ้สองไอ้สอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สองเฮ้ยมึงตื่นยังเนี่ยสองมามามาสองเร็วสองโอ้ยหน่อยเก็บน้ำนอนโอ้ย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 สองสู้สองสู้ไอ้สองสู้ไอ้สองสู้สองอะ สองจะสู้เลยสองไม่ไหวแล้วแหละสองยอมแล้วห้าตัวแล้วพอแล้วไม่แกล้งไอ้สองแล้วจบแล้วจบแล้วสอง โอ้แตกแล้วโอ้โห หนึ่งหนึ่งไงสองเรียบร้อยสองบอกพอกูยอมแล้วสู้ไม่ได้หรอก โอ้สองโดนไปห้าตัวเลยมึงอย่าร้องไห้นะเว้ยไปฟ้องแม่แมวนะสองเล่นขำๆไม่เฉยหนึ่งหนึ่งอ่ะจ้าเห็นไหมครับทุกคนรูปทรงสวยงามเลยนะครับเนี่ยดูสิสำหรับผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยก็พอโอเคเลยนะครับซึ่งราคาประมาณนี้เนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับนี่ถือว่าดีแล้วนะครับ realme Narzo สามสิบ เอ เนี่ยมีทั้งการสัมผัสที่แบบอืมมันดีนะแบบกระฉับกระเฉงดีเนี่ยเห็นไหมมันพอดีมือด้วยนะครับเนี่ยถ้าเราจับมือก็พอดีมือแบบนี้เลยสบายๆแบบนี้ปุ่มสัมพงสัมผัสเนี่ยโอเคเลยนะไวเลยนะครับเนี่ยการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงโอเคเลยนะไม่มีกระตุกไม่มีแหลกนะครับเนี่ยผมว่ามันดีเลยอะนะครับ กับราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยดีเลยกล้องก็โอเคนะครับรูปทรงเครื่องก็สวยโหดีทุกอย่างเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับมองหางบประมาณไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยตัวไหนดีนะเจ้าตัว Gaming Smartphone realme Narzo สามสิบ เอ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยน่าจะต้องไปลองกันเลยนะครับผมโอเคก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนไปกับเจ้าตัว realme Narzo สามสิบ เอ นะครับเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะบาย